สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำพริกมะขาม
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดแล้วก็น้ำพริกมะขาม
วันนี้นะคะมีไข่เจียวแหนมนะคะ แล้วก็น้ำพริกมะขามคือเก่าค่ะ
เจ้านี้คนขายน่ารัก
มีสตอด้วยนะคะ ข้าวเช้าก็น้ำพริก มะขามกับไข่เจียวค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องนะคะ
หันกล้องให้แม่พูดไปเอง ไข่เจียวแหนมค่ะ แล้วก็น้ำพริกมะขาม อร่อยดี กินง่ายๆมื้อเช้า เพิ่งไปคุยงานมาเมื่อกี้ สตอ เม็ดละคำไปเลย มีคนส่งมาให้พี่สาว100 ฝัก แหนมเขาเปรี้ยวแล้วนะคะ เขาขายอยู่การเคหะ เขาเป็นลูกชายเจ้าของเองมาขายน่ารักบ้านเขาอยู่101
ไข่นี่บางตัวก็ เหมือนมีไข่
อัธยาศัยดี อ๋อพี่บอกแม่ลืมบอก
อุ้ย
หมูผัดสะตออยู่ในถุง
เนี่ยรู้แล้ว โอ้ย อะไรอีกอะ พูดอีกแล้วนะ
ไข่เจียว เข้ากันเลยค่ะ
อันนี้มีจิ้งหรีดด้วยนะคะ จิ้งหรีดทอด จิ้งหรีดคั่วค่ะ ไม่ใช่ทอด พูดผิด <coughs> โอ้ยก้าง
ไม่กล้ากินนะ
<laughs> ซื้อมาแล้วก็แบบว่าอยากลองกิน กินไปกินมาก็เหมือนแมงสาบเหมือนกัน <laughs> ทำไมกลัว
ไม่เหมือนหรอก
อร่อย วันนี้ไม่หิวข้าวเช้าอ่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม พี่นัดมากินจะมากินข้าวปะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไปเดินออกกำลังกาย
มันโทรศัพท์มา แต่เขาน่าจะกินแล้วละมั้ง
อืมเขาไปเดินอยู่
เดินอยู่เลยตอนนี้
น่าเดินเสร็จแล้ว เขาไม่ค่อยกินเช้า น้ำพริกอร่อยมาก น้ำพริกมะขามมื้อเดียวกินได้หลายรอบมาก
เพราะว่า ทำเยอะ มะขามกว่าจะเจอแบบ โอ้ อันนี้ไข่เจียวแหนมนะคะ
เปรี้ยวไปนิดนึงไข่เจียวแหนมเปรี้ยวแล้วไง ไว้หลายวันก็เลยเปรี้ยว สตอคือของโปรด กินไม่มีเบื่อ วันนี้กับข้าวไม่เยอะก็เลยนั่งโต๊ะได้ บางทีกับข้าวเยอะ
เหมือนมีเสมหะคอแม่ กำลังให้พูด
สตอค่ะ
อร่อยนะสตอ
สตอนคร นี่มุมนี้ปุ๊บห้องก็เป็นระเบียงถนนแล้วนะคะน่ะ มันจะอยู่ด้านมุมพอดีมีถนนอยู่ ข้างหน้า ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดติดตามนะจ๊ะ
ชัดดีนะ
ฮะ
ชัดดี
ใช่
สีมันโอเค
ชัดเจนแจ๋วแหวง อร่อยมาก วันนี้กับข้าวไม่เยอะ
เดี๋ยวแม่
ทานนิดๆหน่อยๆ มื้อเช้า
ให้แม่ ปิดคลิปไปหน่อย มันตัดอีก
ขอบคุณมากนะคะสำหรับ FC ที่กดไลค์กดติดตามกดมีกระดิ่งด้วยมี Subscribe ด้วยกดให้ออสเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆกันนะคะ